โอ้ พี่น้องจ๋า ดูดอกนี้สิคะ ป๊าด สงสัยเพิ่นบ่ทันได้ นี่เห็ดป่านี่ออกพัน มื้อนั้นหม่องนี่เฮาได้ดอกอวบจั่งซี้ ป๊าด ยักษ์ใหญ่ดอกนี้ ป๊าด ดอกนี้พี่น้องจ๋า สวัสดีจ้าทุกคน พ่อแม่พี่น้องจ๋า มื้อนี้แพทพาเข้าป่าอีกแล้วเด้อจ้า พ่อแม่พี่น้องจ๋า อันฮอยฝนตกเบิดคืนเลยจ้า พ่อแม่พี่น้องจ๋า เป็นสัญญาณที่ดีเนาะ เบิ่ง ฝน น้ำฝนยังค้างอยู่ในอันต้นสนอยู่เลยจ้า พ่อแม่พี่น้องจ๋า พาเข้าป่าหาเห็ดเผิ้งหวานคือเก่าจ้า พ่อแม่พี่น้องจ๋า เห็ดเผิ้งหวานเห็ดหยังก็เอาเบิดนั่นล่ะ ได้หมดถ้าสดชื่นเนาะ ไป เดี๋ยวเฮามาลุ้นมาลุยกัน สิมีเห็ดให้เฮาเก็บบ่ มีคือเก่านั่นล่ะพี่น้องจ๋าเนาะ หมานๆ เด้อ ม่วนๆ นำกันจ้า พ่อแม่พี่น้องจ๋า ม่วนๆ ฟินๆ คือเก่านำมาดามเด้อจ้าเด้อ พ่อแม่พี่น้องจ๋า จ้า ดอกแรกแหกหมาน ป่าชุ่มชื้นแฮงพี่น้องจ๋า แต่ว่ากะชุ่มชื้น แต่ว่าเห็ดกะบ่ได้หลายเท่าที่ควรนะ กะสงสัยเพิ่นบ่ทันได้ นี่เห็ดป่านี่ออกบ่ทันเต็มที่เด้อพี่น้องจ๋า ยังออกบ่ทันเต็มที่เด้อ อู้ แต่ว่าดอกแรกแหกหมานเหลือเกิน ใหญ่ อวบมากค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ย สุดยอดจ้ะ พุ้นนะ เอ้ย ไป ลงตะกร้าไปซะดีๆ นะจ๊ะ โอ้ นั่นๆๆ เจอเห็ดเผิ้งเกาลัด ดอกตะมุตะมิต้องเก็บเด้อจ้ะเด้อพี่น้องจ๋า เหลือเอาตะมุตะมิ อันเก็บไปบางมื้อนั้น ว่าสิไปแกง ไม่ได้แกงนะจ๊ะ มาดามขายหมดแล้วจ้ะ <laughs> พอดี มีคนเพิ่นซื้อเนาะ ก็เลยขายจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า ขาย ขาย ดอกตะมุตะมิ แต่ว่าคันบ่นี่ บ่งามอีหลี มาดามก็บ่เอาเด้อจ้ะเด้อ แต่ว่าถ่ายให้เบิ่งซื่อๆ จ้ะ แต่ว่าเห็นฮอยคนเก็บแล้วพ่อแม่พี่น้อง จักป่านี่เฮาสิได้จักดอกเด้อ เฮามาลุ้นกันเด้อ ไม่รู้นะจ๊ะ เดี๋ยวตัดขาไปเลยดีกว่าเนาะ ตัดขาไปเลยค่ะ โอ้ย มันอวบ มื้อนั้นมีแต่ดอกอ่อนๆ อวบๆ เห็ดงามๆ เนาะ ขายก็ต้องขายให้เพิ่นสวยๆ แบบนั้นแหละ ทั้งเห็ดเผิ้ง ทั้งเห็ดเกาลัดจ้ะ แซ่บ แกงแซ่บทั้งสองอย่างล่ะจ้ะ โอ้ย อวบคักเนาะพี่น้องเนาะ พุ้นนะ แบบเนี้ย ตัดขาม่วนขนาดเลย ฟิน เดี๋ยวค่อยไปเอาอันนั้นออกทีหลัง ตัดบ่ให้ดินเปื้อนซื่อๆ เนาะ โอ้ย โอ้ย แหกหมาน สุดยอดเลย โอ้ พี่น้องจ๋า ดูดอกนี้สิคะ ป๊าด โอ้ย ซุมเจ้าเบิ่งขาลาวพุ้นนะ โอ้ย สวยจริงๆ ค่ะพี่น้องค่ะ งามมากเลย โอ้ย งามเนาะ ตั้งเจิ้นเถินอยู่พุ้นนะ ส่งไปประกวดได้เลยนะเนี่ย ฟังเสียงนะคะ พุ้นนะ อุ้ย โอ้โห ดูดอกเขาสิพี่น้อง ป๊าด เจ้าคือดอกใหญ่ดีแท้ เจ้าคือใหญ่แท้ มา ตัดไปเลยนะคะ อันพ่อแม่พี่น้องลางคนก็มักให้เก็บแล้วค่อยไปตัดขา อันมันก็แล้วแต่ความถนัดของมาดามเด้อพี่น้องเด้อ ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องลางคนก็ว่า โอ้ย เก็บไปตัดไปจะมันฟิน มันก็แล้วแต่ความสะดวกแล้วแต่สถานการณ์เนาะพี่น้องจ๋า เอาละ ทนเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> ป๊าด งามงาม อุ้ย ว่าดอกแรกงามแล้ว ดอกนี้สวยงามสุดยอดเลย ดอกนี้หางาม อุ้ย สุดยอดอีหลี อวบขาวงามคักเนาะ ไป ลงตะกร้าไปซะดีๆนะจ๊ะ เห็ดป่านี่ขอบอกว่าลาวอวบสวยงามอีหลีพี่น้องเบิ่ง อุ้ย เบิ่งแต่ละดอกแต่ละขาติละจ้ะ ป๊าดติโถ อุ้ย นี่อีกดอกหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ สุดยอดอีหลีเห็นบ่ สุดยอดมากเลยค่ะพี่น้องค่ะ ป๊าด งามขนาดเลยเนาะ เฮ้ย ตั้งเจินเถินขาว อุ้ย อวบ เนี่ย สุดยอด สุดยอดมากพี่น้องค่ะ เฮ้ย งามหลายเจ้านะ แพทมักดอกเพิ่นมันขาว อันดอกคล้ายๆ เห็ดป่าบ้านอันคุณเอนจอยไลฟ์สไตล์ ขาขาวจั๊วะแบบนี้แหละพี่น้อง เห็ดป่าอันบ้านคุณเอนจอย ใกล้ๆบ้านคุณเอนจอยไลฟ์สไตล์เดนมาร์ก ใกล้บ้านเอื้อยสวยของ MADAM HED เนาะ นี่ โอ้ย สามดอกนี้คือเต็มหม้อแกงพอดีเด้อนี่เด้อ สามดอกนี่ เต็มหม้อแกงพอดีเลยจ้ะ เอ้า ขากล้องข่อยคือเป็นแนวนั้น นี่อีกจ้ะ ดอกหนึ่งพ่อพี่น้อง โอ้ย เขี่ยน้องท่าออกไปเลยนะคะ อวบๆขาวๆเลยพุ้นน่ะ เห็นบ่พี่น้อง เดี๋ยวค่อยไปตัดขาเด้อ เก็บไปก่อน นี่พี่น้องจ้า โอ้ย จ่งไว้ซะ ทีนี้มาดามสิจ่งไว้คนอื่นเพิ่นมาเก็บนำแน่เนาะ ให้เพิ่นใหญ่เนี่ย เพิ่นก็สิได้มาเก็บกัน ให้มันใหญ่ นี่ เห็นบ่ เพิ่นจ่งดอกน้อยๆไว้ เฮาก็ยังได้มาเก็บคือกันเนาะ โอ้ย ได้บ่เนาะ คือขาอาจจะได้จ้ะ พุ้นน่ะ ตะขาบน้อยแล่นออก ขาแบบแน่นๆ ได้อยู่จ้ะ ได้อยู่ พี่น้องจ้า โอ้ย ฝาแฝดเด้อจ้ะเด้อ เจอฝาแฝดเข้าให้ เป็นไงล่ะ โอ้โห โอ้โห นั่น นั่น อุ้ย ขาวจั๊วะเลยเจ้า เห็นบ่พี่น้องจ๋า ฝาแฝดเห็ดเผิ้งหวานมาดาม นี่อีกจ้ะ ดอกหนึ่งนะคะ เอ้ย ดอกนี้นี่ รุ่นเนี้ย เก็บได้ กำลังใหญ่ กำลังกิน กำลังพอดีกิน โอ้ย ถึงจะโดนเจาะก็แบบ โอ้ย แต่ว่าได้ออก ได้อยู่ ตัดออก ว้าย พี่น้อง <laughs> นั่น ได้อยู่ <laughs> แต่ได้ตัดออกคักเติบอยู่ ยอมรับว่าเห็ดมันขาวจั๊วะสวยอีหลีเนาะพี่น้องเนาะ ขาวสวยมากค่ะ ขาวจั๊วะเลย แต่ก็หมานๆ อยู่ อุ้ย ได้ พูดถึงว่าได้พอหม้อแกงอะไรเนาะ ตั้งเจิ้นเถินอยู่นี่พี่น้องจ๋า โอ้ย พูน ขาขาวจั๊วะเลยจ้ะ สิโลมแหน่จักหน่อยเด้อ แต่ว่าบ่ได้เน่าบ่ได้หยัง ลาวถืกน้ำ ลาวฉ่ำน้ำจ้ะ นี่ ก็เลยโลม แต่ว่าเบิ่งฮู้เลยว่าไม่ได้เน่าไม่ได้อะไรเนาะ หลวมๆ แหน่จักหน่อย ใส่ได้บ่เนาะ ดอก โอ้ย แข็งเด้อพี่น้องเด้อ แนมเบิ่งนึกว่าลาวคือลาวสิใส่บ่ได้ แต่ว่าแข็งจ้ะ แข็งแข็งเลย อ้าว กล้องค้างปิด ดอกนี้ล่ะคะ โอ้โห โอ้ ดอกนี้ก็งามจ้ะพ่อพี่น้อง ตัดขาไปเลยค่ะ อุ้ย สวยๆ จ้ะพี่น้องจ้ะ อันนี้มาป่าใหม่แล้วเด้อ ป่าเก่าอัน มันมีซ้ำนั่นล่ะพี่น้อง เห็ดออกพันหลาย มาป่าใหม่แล้วค่ะ ป่าใหม่ย่างเข้ามากะหมานแล้ว ได้เจอแล้วสองดอกเนาะ แก่นๆ อยู่จักหน่อย แต่ลาวแข็งดีอยู่ แก่นเป็นบางส่วน ส่วนทางใต้ๆ เนาะ โอเคจ้ะ ไปลุ้นลุยกันต่อนะคะ พี่น้องค่ะ ปาด ยักษ์ใหญ่ดอกนี้ ใส่บ่ได้แล้ว หลวมแล้วจ้ะพี่น้อง ดูสิ ปาด เสียดายเนาะ ดอกเบ้อเร่อเบ้อร่าเลย แต่ว่าเฒ่าจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ อุ้ย เสียดายเฮามาเจอกันสาไป คันขาลาวบ่หลวมสิเอาอยู่นี่ ขาหลวมแล้ว รังผึ้งความจริงเอาออกก็ได้ แต่ว่าก็เฒ่าแล้วล่ะ เฒ่าแฮงแล้วบ่เอาดอกจ้ะ นี่จ้ะ เนี่ย ได้ดอกแบบนี้ทั้งเบิดเลยนี่ สิเลิศแฮงพี่น้อง มันงาม โอ้ย ข้อยนึกว่าเจ้าสิใหญ่น้อยๆ หนึ่ง <laughs> เก็บเลยก็ต้องเอาจ้ะ สวยตุ๊ปุเลย อันนี้ทำไมเหลือครึ่งเสี้ยว ครึ่งเดียว ขาใหญ่ๆ พุ้นนะ ดอกแล้ว ใครสอยไปกินไม่รู้ ป่านี่กะฮอยเพิ่งตัดไปใหม่ๆ พี่น้อง ดอกใหญ่คือสิบ่ได้นำเพิ่นดอก สิได้แต่ดอกน้อยๆ ละ ว่าดอกใหญ่เพิ่นเอาไปเบิดแล้ว เอ้ย นี่เบิ่งฮอยตัดไป รอยเพิ่งตัดไปนะจ๊ะ ดอกนี้แม่นเพิ่นบ่เห็นให้เพิ่นบ่เอา ก็งามอยู่เด้อล่ะ เนาะ นี่ทาก ออกไปเลยจ้ะ ดอกน้อยๆ จ่งไว้ซะ จ่งไว้เพื่อคนอื่นมาเก็บเนาะ ให้มันใหญ่ ขาแน่นดีขนาดเลย ขาวจั๊วะ มาลุ้นดอกนี่นำกันเด้อพี่น้อง เห็นบ่ ขนาดหัวลาวเสียข้างหนึ่งเด้อนี่ งามขนาดเลย เพราะว่าฝนมันตกทั้งคืนละ บัดทีนี้ทากกับฝนตกแฮงเพิ่นก็บ่ออกเนาะ ดอกนี่ก็โอเคอยู่ ไปหากันต่อนะคะ ปู สวยงาม โอ้ มด โอ้ มดพี่น้อง มด มดแล้วหนีอันน้ำ อันเกาะเต็มหัวเราอยู่ พ่อแม่พี่น้องมีไผเห็นดอกเห็ดแน่ แต่มาดามเห็น ขนาดเราอยู่ใต้ไม้ แฮกก็ยังแนมเห็น ฮอยเพิ่นเน่าถิ่ม ก็สิย่างมาเบิ่ง เพราะว่าเคยเห็นฮอยแล้วเน่า นี่ เพิ่นเน่าถิ่ม หนีจากเฮาเนี่ย ก็เลยต้องมาเบิ่งดูๆ เพื่อเพิ่นลักขึ้น มื้อนั้นก็เห็นดอกบักใหญ่หนึ่งอยู่นี่ เน่าถิ่มซื่อๆ เนาะ ฟังเสียงนกเพิ่นฮ้องเนาะพี่น้อง มีความสุข มีความสุข ดอกหนึ่ง พี้อีกดอกหนึ่งเด้อจ้ะเด้อ จ้า สวยๆ เห็ดสวยๆ ของเรา นี่อีกจ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ้ะ สวยๆ เลยค่ะ นี่ ดอกกำลังงามๆ โอ้ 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 คือปาดเขาเลิกแท้มาดาม มีดคม มีดคมมาก มา ตัดแล้วก็มาตัดเลยนี่ ที่เฮาเก็บๆ มานี่ สวยมากค่ะ ดอกนี่ถืกกัดแบบพุ้น แพทว่าแพทมาอันแต่เช้าก็ยังมีคนมาเช้ากว่าแพทอยู่เด้อพี่น้องจ้ะ มีฮอยตัดอยู่จ้ะ มื้อนั้นหม่องนี้เฮาได้ดอกอวบๆ จั่งซี้ล่ะพี่น้อง มื้อนั้นได้ไปสองดอก เฮ้ย มีอีกบ่ ได้ไปหม่องนี้ล่ะ หม่องนี้นี่ แพทเอาหม่องนี้ แต่ว่าแพทเอาแล้วแพทกบไว้ มันก็เลยแนมเบิ่งคือเฮาบ่เห็น พุ้นน่ะ เห็ดหม่องนี้ดอกอวบแฮง อวบมาก ว้าย ทาก ทาก น้องทากจ้ะ ดอกนี้มันเหี่ยว ขาวจั๊วะเลยหลวงจีน ขาวอวบแฮงพี่น้องเบิ่งเนาะ ขาวอวบมากจ้ะ ดอกนี้ละจ้ะ ใส่ได้บ่ น่าจะได้อยู่ ได้อยู่จ้ะ ได้อยู่ ดอกนี้ได้หรือเปล่าเนี่ย เรากัดจนพุ้นแล้ว แต่เราไปตัดเลือกเอาเนาะ ปาดโพนนี่ไหม สามดอกเด้อพี่น้องเด้อ หนึ่งดอก นี่อีกดอกหนึ่ง สองดอก นี่อีกดอกหนึ่งจ้ะ สามดอก กำลังตุปุตุปิ เนี่ย สามดอกจ้ะ โอ้ย นั่นเห็ดหัวหัก โอ้ย ก็น่าสิวางดีๆ ก่อนเนาะ มาดามเจ้าก็ได้ ใส่ละ มีอีกบ่ พุ้นน่ะ แนมเห็นดอกเบ้อเร่อเบ้อร่าเลย ไปเบิ่งนำกันเด้อ อาจสิใส่ได้ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่งใส่บ่ได้ ดอกนี้ใส่ได้ แต่ว่าดอกใหญ่น่ะคือสิบ่ได้ดอก บ่ได้แท้ เน่าแล้ว ดอกใหญ่ใหญ่ บ่มีคนมาพ้อเนาะ ป๊าด ดอกนี่พี่น้องจ๋า โอ้โห ดอกนี้สิปิดท้ายรายการคลิปนี้เด้อนี่เด้อ ไป เดี๋ยวสิพาไปตัดขาจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า นี่จ้าพ่อแม่พี่น้อง มาตัดขากันเลย ก็ถือว่าหมานเนาะ เห็ดก็ยังสวย กรอบแน่นมากจ้ะ เห็ดแน่นจ้ะ เห็นบ่ ฟังเสียงแน่นเพิ่น ดอกนี่แหม เก็บจักรอบหันได้หม่องนี้มัน แพทจำได้อยู่ จำหม่องได้ เก็บจักรอบก็คือเห็ดงามคือเก่าจ้ะพี่น้องจ้า นี่ แบบขาวอวบสวยมาก เห็ดป่านี่ก็สวย อวบดี นี่ดอกสุดท้ายของคลิปนี่ เก็บเมื่อกี้นี่แหละนี่ มันมีหลายสายพันธุ์เนาะ พันธุ์ขาวอวบ หัวเหลือง หัวน้ำตาล แล้วแต่ดินเนาะ แต่ก็เห็ดเผิ้งหวานคือเก่าจ้ะ โอ้ นี่ ทาก ทาก ทากกำลังสิเกาะ เอ้ย บ่แม่นทาก เห็บ เห็บ ขนาดฝนตกปานนี้ยังมีอยู่บ่เห็บ ความจริงเห็บมันสิมักออกฮ้อนๆ เนาะ หน้าฮ้อนๆ นี่กระโดดใส่เฮาปั๊บเลยเด้อพี่น้องจ๋า ลาวกำลังสิเกาะ แพทนี่กำลังสิแดง แพ้ แค่ลาวเกาะซื่อๆ ก็เริ่มแดงแล้ว ลาวกำลังสิลงมือ กำลังสิใส่อันอาวุธลับของเรา ลาวมีปากแหลมๆ ทิ่มลงไปเลยเด้อพี่น้องเด้อ ฝังอยู่ในเนื้อเฮานะ คันว่าซั่น ตรวจเช็คก่อน มีอีกบ่ เฮาย่างบุป่ามันต้องมีอยู่แล้วล่ะ เพิ่นก็คือสิเกาะเฮาอยู่แล้วล่ะ ไป คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้จ้ะ พ่อแม่พี่น้อง กะหมานกะหยัง อันในป่าแหลกเอาไว้ในรถแล้ว ว่าบ่อยากให้เพิ่นหนักเนาะ ไป เจอกันคลิปหน้า ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกคอมเมนต์ ทุกไลค์ ทุกแชร์ ที่มีให้ MADAM HED MUSHROOM แล้วก็ Enjoy Lifestyle in Denmark แล้วก็ MADAM HED MUSHROOM แฟนเพจเด้อพี่น้อง เห็ดเต็มป่าอยู่ แต่ว่าบ่แม่นเห็ดที่เฮาสิเก็บเด้อพุ้นนะ เห็ดไอ้นั่น เห็ดอีหยังเกาะ เห็ดเผิ้งขมนี่เต็มอยู่พี่น้อง แต่ว่ามาดามบ่เก็บเด้อ บ่ได้กินจ้ะ เลยบ่เก็บ